สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามเอ้ยสิบสอง สามสิบสองนาทีพี่ปอยังไม่ให้ไปยังให้อยู่อยู่ค่ะ
ไม่ไป คือดิฉันสนใจเรื่องที่จะคุยวันนี้
ยังอยู่กับเรา แล้วบอกว่าวันนี้เราจะจัดรายการเป็นสาวสาวสาวเพราะว่าแขกรับเชิญของเราก็เป็นสาวสวยอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นหัวหน้าทีมพัฒนา
สาวสาวสาว
NETPIE จากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติดรพนิตา พงษ์ไพบูลย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ขนอุปกรณ์มามากมาย
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นอาจารย์ต้องอธิบายก่อน
อ๋อ
คำว่าอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
Of Things
of Things
of Things
of Things มัน คือตอนนี้คนพูดถึงเยอะมากนะพี่
of Things
ใช่ใช่
ปอคำว่า Internet of Things เนี่ยหลายๆคนมันแปลว่าอะไรมันคืออะไร
เออมันครอบคลุมอะไรมันแปล
อ๋อค่ะ
อ่ะอาจารย์อธิบายให้ฟัง
เออ
Internet of Things หรือบางทีเราก็ได้ยินเขาเรียกกันว่า
นิดนึง
IoT
IoT อ่ะ
สั้นๆนะคะ
อ๋อเอาอันนี้ดี
ใช่ใช่ใช่
IoT แล้วกันนะคะ
กว่าสั้นๆ IoT
IoT
IoT ก็คือการที่สิ่งของนะคะสามารถเชื่อมต่อสื่อสารพูดคุยกันได้
ฮะ
หืม
ของคุยกันเหรอคะอันนี้มา
พูดคุยใช่ค่ะ
อ๋อ
ระดับโมโม molecular
อ่าเรา
เซลล์อะไรอย่าง
ค่ะ
เราเรานึกภาพว่าอ่าเริ่มต้นอาจจะเป็นลักษณะของคนคุยกับสิ่งของ
เงี้ยป่ะคะ
แต่ในอนาคตเนี่ยสิ่งของมัน
มันคุยกันเอง
อาจจะคุยกันเองได้
เดี๋ยวเริ่มต้นจากคนคุยกับสิ่งของก่อนค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้มีอะไรสิงใช่ไหมคะ
อาจารย์
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรสิงอย่างนั้น
คือยังไงคนคนคุยกับสิ่งของคือ
คนคุยกับของ
อ่าคนคุยกับ
เล่นตุ๊กตาอย่างเงี้ยเหรอคะ
คนคุยกับสิ่งของก็อ่ายกตัวอย่างง่ายๆอย่างอ่าเราอาจจะมีโคมไฟอยู่ที่บ้านเรา
อ่าค่ะ
ค่ะ
หรือพัดลมแล้วเราอาจจะอยู่นอกบ้านต้องการจะเปิดไฟก่อนกลับ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
บ้านเพราะวันนี้เรากลับบ้านดึก
ค่ะ
เออ
อ่าเราไม่อยากให้บ้านเรามืด
อันนี้เคยได้ยิน
ค่ะ
เราก็ใช่ไหมคะ
อันนี้เคยได้ยิน
ไม่อันนี้ก็ทันสมัยแล้วนะ
ก็ใช้โทรศัพท์
ทันสมัยแล้ว
อืม
คืออยู่บ้านแล้วปรากฏเปิดแอร์จากในรถมาแล้ว
นี่คือ
ใช่ค่ะ
ก็เปิดแอร์รอเลยเย็นๆอย่าง
อ่า
เย็นเข้าบ้านเย็นเลย
เงี้ย ใช่อันนี้คือทันสมัยแล้วนะ
นี่ก็คือไอนี่ก็คือ IoT อย่างหนึ่ง
IoT อย่างหนึ่งอ๋อ
ค่ะ
เคยได้ยินเคยได้ยินบริษัทเออแอร์บางยี่ห้อเขา
แล้ว อ่า
ใช่ใช่
เขา service ลูกค้าแบบนี้หญิง
ไซโจเดนกิ
นี่บอกได้เลยใช่ไหมใช่
ใช่เลยค่ะแอร์คนไทยต้องภูมิใจเขาทำได้เลยเขาเป็นคนคิดค้นน่ะ
ถูกต้อง ใช่ โหลดแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ
ใช่อ่ะ
นะเสร็จแล้วก็เราเป็นลูกค้าเขา
อ่า
ค่ะ
มีหมดเลยเซอร์วง service ช่างอะไรจะซ่อมแอร์อันนี้อันนี้คือคน
ใช่ใช่
ค่ะ
คุยกับ
ใช่สิ่งของ
สิ่งของที่อาจารย์บอก
คอยบอกสิ่งของ
อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟก็ได้พัดลมก็ได้หรือแม้กระทั่งอ่าคุณแม่บ้านอาจจะสนใจตัวนี้ถาดไข่
ค่ะ ถาด
เรา
ค่ะค่ะค่ะ
ไข่
เราเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเผอิญวันนี้เราไปซูเปอร์จำไม่ได้ว่าไข่ที่บ้านเหลือกี่ฟองจะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ซื้อใหม่ดีไหมจะซื้อเพิ่มเปล่าซื้อไปเอาเดี๋ยว
อัน
เป็นเลยชอบ
ไม่มีที่
อันเป็นเป็นอันนี้เป็น
นะชอบ
ใช่ไหมคะ
เหรอ
ต้องโทรกลับไปถามคนที่บ้าน
อ่า เราก็สามารถใช้
ถามคุณสามีไปนับไข่ซิมีอยู่กี่ฟองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
ใช้ใช้ใช้ถาดไข่เงี้ยค่ะไปวางไว้ในตู้เย็นแล้วก็มีแอปเข้ามาดูได้ว่าเราเหลือไข่กี่ฟองและไข่ที่มีอยู่เนี่ยเฮ้ยมันใกล้หมดอายุหรือยังเฮ้ยมันอยู่เราซื้อมาจนลืม
อ๋อ ค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ
โอ้โหแล้วมันสั่งให้มันต้มเลยได้ไหมคะ
เนี่ย
ยัง
<laughs> นี่ก็อีกอีกขั้น
คงยังไม่ได้ละค่ะคุณน้องขาแม่
ยังไม่ได้อะ เผื่อหิวกลับมาไม่ทัน
และอีกอีกขั้นหนึ่งที่บอกว่าอ่ามันอาจจะคุยกันได้ก็อาจจะเป็นแบบอ่าไม่ใช่แค่ถาดไข่อาจจะเป็นตู้เย็น
อ๋อ ตู้เย็นคุยกับไข่
อ่าตู้เย็นคือ ตู้เย็นเราอาจจะเราอาจจะเข้าแอปไปดูของในตู้เย็น
อ่าฮะ
ตู้เย็นเราอาจจะรู้ว่าตอนนี้มีอะไรมีนมกี่ขวดมีมีไข่เท่าไหร่มีน้ำเหลือเท่าไหร่แล้วเกิดมันรู้ตัวว่าอ๋อตอนนี้นมหมดแล้วมันอาจจะ
อืม อ๋อ
ส่งไปบอก
ให้ตู้เย็นเช็คของให้เรา
ไปบอกไปบอกซูเปอร์มาร์เก็ตว่าออเดอร์นมหน่อยอย่างนี้อันนี้ในโลกอนาคตก็เป็น
คือคือคือต่อไปนี้เรา
ไม่
ไปได้
จะไม่ง้อแม่บ้านอีกต่อไปแล้วค่ะเราไม่จำเป็นต้องอาศัยพม่าลาวเขมรอีกต่อไปแล้ว
เอ้ยดิฉันชอบ และ ไม่
มีความสุขมาก
แล้วเขา
แล้วผม
ค่ะ
ก็ไม่อาศัยเรานะคือเขาของอะไรขาดเขาสั่งไปที่
ฮะ
สั่งเลยแล้วมาส่งถึงบ้านเลยคุณแม่บ้านไม่ต้อง
ซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
เขาต้องอาศัยเราเพราะเรา
ออกไปช้อปปิ้งแล้ว
เราต้องจ่ายตังค์เออถูกต้อง
ต้องจ่ายตังค์ แต่เราไม่ต้องอาศัยแม่บ้าน
เราไม่ต้องซื้อ
เราไม่ต้องจ้างเขาอีกต่อไปให้มานับขายให้เรา
เราไม่ต้องไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
โอ้โห
ค่ะ
มันทันสมัยขนาดนั้นเลยคะ
นี่แต่มันจะน่ากลัวไปไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
แล้ว
คือแล้วกลไกเขาเป็นยังไงคะอาจารย์อ่ะบาง
อืม
ค่ะก็
คนฟังแบบฟังเหมือนง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้จริงๆ
ฟังเหมือนง่าย
เออ
เนี่ย
จริงๆแล้วก็คือ
ค่ะ
ก็ทำ
ทำให้สิ่งของเหล่านี้มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
จากเดิมที่เรา มีโทรศัพท์มือถือมี
ค่ะ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์ที่ต่อเน็ตได้
ค่ะ
อืม
ถัดมาเราก็จะเห็นทีวีใช่ไหมคะสมาร์ททีวี่เชื่อมต่อ
ใช
อ่า
เน็ตได้
อ่
ใช่ใช่
ก็
า
ใช่
แค่ขยับจากทีวีมาเป็นหลอดไฟพัดลมตู้เย็นมันก็เหมือนเดิม
แล้วก็ใช้โทรศัพท์กดสั่งเนี่ยเหรอคะ
อย่างนั้นก็ได้
เออนึกภาพ
อ๋อสรุปแล้ว
คือ
ออกแล้ว
Internet of Things นี่คือโทรศัพท์ is everything
ต้องมีอินเทอร์เน็ต อ่าก็
ประมาณนั้น
ต้อง Internet is everything คือ ขอ
Internet is
อินเทอร์เน็ต
ให้มีการเชื่อมต่อมี
everything
ทางอินเทอร์เน็ต
connectivity ผ่านอินเทอร์เน็ต
อ๋อคือ
ซึ่งเราก็ส่วนมากก็ใช้ผ่านทางโทรศัพท์อยู่แล้วเวลาเราจะใช้อินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ ใช่
คือตอนนี้โทรศัพท์เนี่
ใช่
อ่า
ยสำคัญกว่ากระเป๋าตังค์อีกนะ
ถูก
ใช่ไหม
จริงเหรออย่างนั้นเอากระเป๋าตังค์หญิงมาให้พี่
คือลืม ลืม <laughs> ซึ่งมันไม่ค่อยมีตังค์เลยนะคือกระเป๋าตังค์ลืมไว้ที่บ้านนี่ไม่เป็นไรนะลืมโทรศัพท์ต้องวนกลับไปเอา
ค่ะ โอ้จริง
แต่ทีนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ย
จริงป่ะ
สำคัญ
อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราเข้าถึงได้จากทุกแห่งทุกหนทุกแห่งใช่ไหมไม่ใช่แค่
อ๋อ
ค่ะ
นอกบ้าน อยู่ต่างประเทศ
ใช่
ก็ก็ก็เข้ามา
ก็ได้
นี่ไงพี่ปออยู่ต่างประเทศ
จะเช็คไข่จะเช็คไข่ใน
ควบคุมได้
ถูก
ตู้เย็นอยู่ต่างประเทศ
ไม่ไม่ใช่เช็คสามี
เช็คไข่
เธอทำอะไรอยู่ดูอยู่ไหมเช็คเลยปกติเราต้องอะไรนะ
เออ
ค่ะ
Facebook ใช่ไหมคะไลฟ์อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเลยให้เขาไม่รู้ตัวได้ไหมคะ
ค่ะ เออ เหรอมันมันเชื่อมต่อ
ค่ะได้ค่ะก็เป็น
ได้นะ
กับสามีได้ด้วยเหรอ
ก็เขาบอกว่า Internet of Things เนี่ยคำว่า
ยังงง
things ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของอาจจะเป็นคนสิ่งมีชีวิต
เช่นเช่นเช่นอะไร
เช่นเออ
เช่นอาจ
เออเช่น
อะไรห่วง
จะเป็นสัตว์เลี้ยง
อะไรได้บ้าง
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง
ใช่ไหมคะเราอาจจะมีอุปกรณ์ติดที่สัตว์เลี้ยงเรามันหลงทางไปเราก็รู้ว่าอยู่ที่ไหน
มันชิปเงี้ยละคะติดชิป
อ๋อ
ใช่ค่ะหรือแม้แต่คนเราเราก็มี
โอ้
ฝังชิป
กำไลสวมใส่ใช่ไหมคะ
ลูก
พี่
นาฬิกา
พี่ปอฝังชิปสามี
ใช่ ใช่นาฬิกาให้เด็กใส่
เออ
ใช่ไหมคะ
กำลังคิดว่าจะเอานาฬิกาให้สามีหรือลูกใส่คุณหญิงแนะนำให้ฝังชิปเลยเพราะใส่แค่นาฬิกาเดี๋ยวชิป
ฝังชิปเลย ถอดออกได้
ถอดชิปมันจะหายไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ใช่เอาเอาชิปฝังเข้าไปเลย
ใช่ฝังไว้ที่ตัวเขาเลย
ฝังไว้ตรงอวัยวะต่างๆก็ได้
ฟังแล้ว
ถ้ามันขับเคลื่อนตรงไหนเราจะรู้ทันที
ฟังแล้วน่าตกใจ
เป็นไปได้ไหม
เออดีอันนี้อันนี้น่าสนใจที่บอกว่าตามลูก
ตามลูกเออ
เราอยากรู้ว่าเออลูกเราเป็นยังไงอยู่โรงเรียนอะไรปลอดภัย
อย่างนี้ก็เริ่มเริ่มมีให้ให้เห็นแล้วค่ะในมีมีขาย
ก็มี
ใช่ไหมคะ
อ๋อมี
อ๋ออ๋อ
อุปกรณ์
ขาย
อุปกรณ์สวมใส่ใช่ไหมคะอุปกรณ์เช่นนาฬิกา
อุปกรณ์ตามใช่ไหมคะอ๋อจี พีเอส อืม
ใช่ไหมคะหรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆที่เราจะทำให้เรารู้ตำแหน่งหรือแม้แต่วัด
ค่ะ เออ
อืม
ชีพจรวัด
ใช่นี่นี่หญิงใส่
อ่าใช่ไหมคะอันนี้ก็นี่ก็
วัดเก้า
Internet of Things อย่าง
อ่าใช่
อ๋อ
หนึ่งใช่ค่ะ
เริ่มมี
อ๋ออ๋อ
วัดว่าว่าเรานอนกี่ชั่วโมง
นี่คิดนี่คิดว่าเก็บไว้วัดลูกนะเนี่ยเห็นแบบเห็นลูกรายงานตลอด
นาฬิกาดีๆเนี่ยเลิกใส่ไปเลย ลูกใส่กันคนละคนละเครื่องแล้วก็ดูว่าเราก้าวกี่ก้าวเดินกี่
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ก้าวเดินขึ้นบันไดกี่ขั้นหัวใจเต้น
ค่ะ
อ๋อ
ขนาดไหนนอนกี่ชั่วโมง
เอออันนั้นยังมีแล้ว
นาฬิกายี่ห้ออื่นเลิกใช้นาฬิกาแบบ
เออ
ใช้อย่างนี้ไปเลย
อันนั้นยังมีแล้วเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ก็แน่นอนก็ยิ่งแบบง่ายเลยตาม
ค่ะ ใช่
อืมโทรศัพท์มันก็เตือนนะว่ามีโทรศัพท์เข้ามา
ได้ โอ้ดี
ค่ะ
นี่คือบ้านเริ่มบ้านเข้าขั้นแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือใช่คือคือเราคิดว่า IoT เป็นเรื่องไกลตัวจริงๆอะมันเข้ามาแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมคะหลายๆคนก็ใช้แล้ว
เออ
Smart Watch อย่างนี้
อ่า อ่า
ค่ะ
นะคะ
ใช่ใช่ใช่
เออทีนี้อินเทอร์เน็ตมันต้องเกี่ยวกับสัญญาณที่ที่หญิงบอกสัญญาณในอากาศสัญญาณบ้านเราก็ดีดีนะบางทีมันต้องสัญญาณ
อืม ใช่ใช่ อันนี้ พูดด้วยความจริงใจ
แต่พูดจริงใจ
ค่
ใช่ไหม
จริงใจ
ะ
ด้วยความจริงใจ
Wi-Fi มา
ค่ะ
ก็มันก็ไม่ได้มีทั่วสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ก็ ใช่
แต่มันมันจำเป็นจะต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
ใช่ ก็ อ่าณตอนนี้ที่เราเรียกคำว่า Internet of Things อะก็เห็นแล้วคำว่าอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใช่
เป็นส่วนสำคัญที่สุด
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือสิ่งของก็เป็นส่วนหนึ่งกับอินเทอร์เน็ตก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม อันนี้ยกยกมานี่สาธิตได้ไหมคะเนี่ยหรือยังไงคะ
สาธิตได้
เออ
แล้ว
นะคะแต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจในห้องส่ง
ค่ะ
เห็นไหม
สัญญาณ
สัญญาณ
<laughs> สัญญาณเสถียร
สัญญาณอีกแล้วช่องสามไม่มีสัญญาณ
ไม่ค่อยเสถียรนะคะเดี๋ยวจะลองดูนะคะ
ได้อย่างไรอันนี้นี่ใช้มือถือเหรอคะ
อุ๊ย
ค่ะ
หรือบังคับมา
นี่เปิดไฟ
นี่ค่ะเปิดแล้ว
ข้างนอกคะเนี่ย
แล้ว
ค่ะเปิดเปิดแล้วเห็นไหมคะ
เดี๋ยวจะลองปิดใหม่นะคะเมื่อกี้ไม่ทันอ่ะกล้องดูนะคะอ่ะปิด
ปิดแล้ว
นี่ใช้มือถือนะ
อยู่นะคะปิดอยู่นะคะ
ปิด
คะ
อ่ะลองใช้มือถือเปิด
แล้ว ค่ะลองเปิดพัดลมนะคะ
ปุ๊บ อ้าว
ว้
นี่
พัด
าว
ไง
ลมเปิด
ว้าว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 ใช้มือ
ค่ะ
เออ
ถือนะคะ
ค่ะ
มันต้องมีระยะไหมคะอย่างอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเวลาเราจะเข้าบ้านก่อนเราเปิดแอร์ไว้ก่อนเนี่ยมันต้องมีระยะของของสัญญาณไหมคะว่าเราต้องกดมือถือ
อ๋อ ค่ะ อ๋อไม่ ไม่เกี่ยวค่ะคือเราจะกดจากจากที่ตรงไหน
อ๋อเหรอคะ อยู่ตรงไหนก็ได้
จากอเมริกาก็ได้ค่ะพี่ปอ
ก็ได้อย่างที่บอกใช่ค่ะใช่
เออใช่อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้
อ่
อยู่ที่ไหน
ต่างประเทศ
า
ก็ได้คือขึ้นอยู่กับความต้องการใช้งานของเรา
ก็ได้
อ
อ๋อ
ค่ะเราเราไปืต่างประเทศไม่บ้านเราไม่มีใครอยู่เราไม่อยากจะตั้ง
ม
timer เปิดปิดเดี๋ยวคนรู้ว่าไม่มีใครอยู่บ้านเราก็
อ๋อ
เราก็
อืม
เดี๋ยวนี้หลอกกันได้เลยเนาะ
เราก็เข้ามาเปิดปิดเออหลอกได้ใช่เหมือนมีคนอยู่
อ่าปิดเปิดไฟมันมีคนอยู่บ้าน
หลอกขโมย
บ้าน
หลอกขโมยเออใช่หลอก
เออขโมยกำลังเข้า
ใช่
ขโมยเออ
มาตกใจ
ค่ะ
โหนี่แปลว่า
เปิดไฟ
เดี๋ยวนี้มันเชื่อถืออะไรไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> หลอกกัน
โอ
อื้มค่ะ
ได้ง่ายๆนะด้วยเทคโนโลยีแต่ก็กลับมาประเด็นที่พี่
มันทันสมัยมาก
ค่ะค่ะ
ปอบอกก็คือว่าตอนนี้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันมันมันแพร่หลายทั่วโลกเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ๆอืม
เอ่อ
บ้านเรามากน้อยขนาดไหน
อืมค่ะถ้าต่างประเทศอะเราจะเห็นของเหล่านี้มีขายตามตามร้านค้าคือไปสามารถไปซื้อ
ร้านค้าทั่วไปง่ายๆเลย
ผู้บริโภคสามารถไปซื้อมาได้เลยแต่เมืองไทยยังค่อนข้างน้อยอยู่
เพราะว่า
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทางผู้ผลิตหรือว่าผู้ประกอบการอาจจะยังคิดไม่ค่อยมั่นใจหรือเปล่า
ประชาสัมพันธ์น้อยป่ะ
ไม่
ใน
อ๋อไม่
ไม่ไม่มันไม่
ไม่
มั่นใจ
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 ใน
เพราะประเด็นที่พี่
ใน
สัญญาณ
พี่ปอพูดนั่นแหละก็คือว่า
เอ่อ อันนี้ก็
ซื้อมา
ถ้าไปอยู่
แต่ไม่มีสัญญาณ
ใช่ไปอยู่ตรงจุดที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครอบคลุม
Wi-Fi ไม่มีซื้อมาทำอะไร
แต่
อ๋อ
แต่
มาตั้งประดับอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวคิดว่าอุปกรณ์เหล่านี้ช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเป็น
ค่ะ
เฉพาะกลุ่มก่อน
อ
อ๋
เนื่องจากมันเป็นเรื่องใหม่มันเป็น
ืม
อ
เทรนด์หรือเป็นแฟชั่น
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนสมัยที่สมาร์ทโฟนมาแรกๆอะค่ะ
อ่
อ่า
คน
า
ฮะ
ใช้สมาร์ทโฟนก็ยังเป็นกลุ่มเล็กอยู่
กลุ่มอ่าใช่ใช่ใช่
เออเออใช่
จนผ่านไปสักพักหนึ่งมันถึงจะกลายเป็น mass
อ่า
อืม
IoT ก็เช่นกันช่วงนี้คนที่เล่นเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มเล็กอยู่เฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
เออเออ
กลุ่มที่แบบสนใจเทคโนโลยีมากๆไปหาซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
มาใช้ติดในบ้าน
อ่าอ่า
แต่อีกสักพักหนึ่งเนี่ย อินเทอร์เน็ตมันก็จะ ดีมากขึ้นใช่ไหมคะสี่จี
ค่ะ
ที่เราได้ยินนะคะหรือนโยบาย
<laughs>
เหรอคะ
ของรัฐบาล <laughs> ที่บอกว่าจะมีบอร์ดแบนเราก็หวังว่าถ้าอินเทอร์เน็ตมันมันมากขึ้นเสถียรขึ้น
อืมมันเป็นความ
อืม
คนก็จะเข้าถึงได้อย่างง่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
หวังอันสูงสุดของเรา ล่ะนี่ถามจริงๆอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ทำงานวิจัยมาเนี่ยประเทศอื่นๆเรื่องสัญญาณเนี่ยเขามีระบบในการ
เออเออเออ อันนี้
provide อำนวยความสะดวก
อันนี้ถามด้วยถามด้วยความอัดอั้นตันใจของเรา
ว่าประเทศอื่นเขาทำ
เขาเป็น
อ๋อ
กันยังไงเขา
ยังไงฮะ
ให้ยกตัวอย่างใช่ไหมคะ
ก้าวหน้าขนาดไหนอะค่ะค่ะค่ะ
อย่างถ้าอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราค่ะสิงคโปร์
อ่ะสิงคโปร์ดูไฮโซนิดนึงค่ะ
สิงคโปร์มีนโยบายเขาเรียกว่า Smart Nation คือจะเป็น
ค่ะ
อ่า
ประเทศอัจฉริยะ
อ๋อ
รัฐบาลเขาก็จะมีนโยบายว่า ทุกตารางนิ้วในประเทศเขาเนี่ยจะต้องมีสัญญาณ Wi-Fi
อ
อ๋
ครอบคืลุม
ม
อ
ค่ะ
แม้แต่เขาบอกยกยกตัวอย่างเช่นแม้กระทั่งใน บันไดหนีไฟที่ที่
อ่าที่
โอ้อันนี้
ที่ที่
ทึบ
สำคัญ
เราไม่ได้
ที่สุด
มาก
เข้าเลยนะคะไม่
อ่าอ่าค่ะ
เป็นที่ทึบสัญญาณก็ต้องมี
ค่ะ
Wi-Fi เข้าถึงได้เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเข้าถึงถึงได้ทุกๆแห่งในในประเทศเขาเลย
โอ้ เราเห็นด้วยนะจุดพวกเนี้ยจุดเป็นจุดที่แบบว่าเป็นจุดอับที่แบบว่าอาจจะเกิดอันตรายอะไรได้บางทีเราไปติดอยู่ตรงนั้นออกไม่ได้
อืมเป็น smart nation ค่ะ อ่า
เราโทรไม่ได้เป็นจุดอับสัญญาณ
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
มันเกิดอันตรายกับตัวเราเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น คือขอให้มีทุกทั่วหัวระแหงมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่ะมันมัน
ตอนนี้จุดไม่อับก็ขอให้มีก่อนเธอจุดไม่ต้องไปจุดอับก็ได้ไม่คือเขาทำยังไงประเทศก็ถึงมีแบบนั้นได้ทุก
นั่นน่ะสิ
ก็
มุมของประเทศนะคะอาจารย์
ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นแง่ของนโยบายมั้งคะ
นโยบายนโยบายเขายังไงล่ะคะอาจารย์
นโยบาย
ก็ก็คือนโยบายที่ว่า Smart Nation เนี่ยค่ะคือเป้า
อ่
ค่ะ
หมายวิสัยทัศน์ว่า
า
ประเทศเขาจะต้องเป็นประเทศที่มีความอัจฉริยะ
ต้องมีให้ได้
อ่า
จะต้องมี IoT เพราะนั้นอินเทอร์เน็ตก็เป็นส่วนสำคัญที่สุด
คือเอกเอกชน เอกชนเขาต้องประมูลสัมปทานเขาต้อง
อืม อะไรอย่างนั้น อย่างนี้ไหมคะ
อะไรยังไงอาจารย์พอทราบไหมคะอาจารย์
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ทราบในรายละเอียดนะคะแต่
อ
อื
ก็
ืม
ม
ก็คิดว่ากลไกไม่น่าจะต่างจากบ้านเรามากนัก
นะคะอาจารย์เคยได้ยินมาแวบๆนะคะเขาบอกว่าเขาอย่างเกาหลีเขาบอกว่าขอร้องให้ช่วยเอา
เออ เออ
คลื่นไปแล้วไปช่วยบริหารจัดการให้ประชาชน
เออ
แทบจะให้ฟรีเลย
นั่นน่ะสิ
แล้วช่วยนะเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเข้าถึงพอเข้าถึงได้ใช้เลยเขาก็เก็บภาษีจากการบริโภค
อย่างนั้นก็ได้
สินค้าเหล่านี้
อ่าอืม
ของเราเนี่ย เอาตังค์เยอะๆเยอะๆให้คนเขา
เนอะ
ประมูลน้อยๆคือคน
แต่ประสิทธิภาพก็ยังไม่ครอบคลุม
คือให้เจ้ามันมาน้อยๆเพราะมันไม่มีตังค์มาประมูลไง ดูดิจิทัลเนี่ย
อืม ดิจิทัล
เพิ่งจะลดราคาไปเมื่อวันสองวันนี้เองเพิ่งมีข่าวหลังจากที่ล้มหายตายจากกันไปหลายเจ้าแล้ว
ลด คือลดราคาในขณะที่เลือดซิปเลือดไหลเยอะแล้วด้วย
อ่าคือหมดตัวแล้ว
ก็อะไรประมาณนั้น
หมดตัวแล้วตอนนี้กำลังหยอดน้ำเกลือหลอดข้าวต้มอยู่คือ
อ่า
นโยบายรัฐเอง เป็นตัวบ่งบอกว่าจะทำให้ประเทศสามารถใช้
อืม
ต้องทำ
เทคโนโลยีนี้ได้หรือไม่ถูกไหมคะอาจารย์
ค่ะเป็นเป็นส่วนประกอบที่สำคัญส่วนหนึ่งค่ะ
ส่วนหนึ่งเอาถ้าส่วน
ค่ะ
อืม
แล้วส่วนอื่นล่ะคะอาจารย์คะนอกเหนือจากนโยบาย
ก็ ก็อาจจะเป็นในส่วนของอ่าภาคเอกชน
ภาคเอกชนต้องทำอะไรบ้างภาคเอกชนเขาต้องขับขับเคลื่อนอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ด้วย อ่าใช่ก็ก็ในณจุดนี้นะคะ IoT เป็นเรื่องใหม่ทั่วโลก
ค่ะ
ค่ะ
ทั่วโลกก็คือ เป็นเป็นยุคเป็นยุคเริ่มต้นว่า
ค่ะ
เริ่มต้นของเขาหมด
งั้นนะคะ เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นโอกาสทองอ่ะ
อ่าฮะ
ใครใครเข้าไปขุดก่อนก็
อืม
จริงเหรอคะ
ก็จะมีโอกาสก่อนที่นี่ต่าง
อ่า
อ่า
ประเทศเขาก็เริ่มเข้ามาช่วงชิง
ค่ะ
เข้ามาขุดละค่ะ
ตลาดกันแล้ว แต่แต่ข้อดีอย่างหนึ่งของ IoT เนี่ยมันไม่เหมือนกับสมาร์ทโฟนหรือว่ายุคของอินเทอร์เน็ตที่ผู้นำเทคโนโลยีเนี่ยมันมันมันมาจากฝั่งตะวันตกใช่ไหม
อ่า
ค่ะค่ะ
คะแต่ IoT เนี่ย ทั่วทุกทั่วโลกเลยค่ะเท่าเท่ากันเท่า
ทำได้หมดอ่า
ทำได้
เท่ากัน
อ่าอ่า
หมด
มันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงมาก
อ๋
อ่า
ต้องบอกว่าอย่างนั้น
อ
ทำได้อย่างอย่างอุปกรณ์ที่มาโชว์เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่เราทำกันเองในแลบ
อืม
ใน NECTEC นี่เหรอ
อ่าใช่
ง่ายๆเอง
คะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อ่
ก็ก็
สามารถทำไม NECTEC ไม่
า
ทำได้เพราะนั้น
ทำขายล่ะคะ
นั่นมันเออคนไทย
ทีนี้
อ่
ทำได้อย่าง
ก็เลย
า
นี้
จะบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเห็นโอกาสนี้เข้ามาเลย
เข้าเข้ามายังไงคะเข้าเข้าไปทำยังไงได้บ้าง
หมายถึงว่า หมายถึงว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะมาคุยกับ NECTEC ก็ได้เรา
อ
อ่า
สามารถช่วยให้คำแนะนำถ่ายทอดเทคโนโลยีบอกวิธีการว่าจะทำอย่างเงี้ย
ืม
ทำยังไงไม่ไม่ยากนะ
อืม
สมมติ
คะเพียงแต่ว่า
แนะน
ว่าเป็นเป็นผู้ประกอบทำโคมเป็นช่างทำโคมไฟอยู่
ในเรื่อง อืม
แต่อยากให้มันเป็นไอเป็นอะไรนะคะไอไอ
อืม โคมไฟ ฉลาดเอ่อ IoT
เออเป็นเป็น IoT เป็น
ำ IoT
smart lamp
ใช่
เนี่ยทำยังไง NECTEC ช่วยแนะนำได้
ใช่เราช่วยได้ใช่ค่ะ
ปกติมันต้องทำยังไงอะคะต้องมีตัวอะไรเชื่อมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
โอ้จริงนะ ค่ะ
ค่ะก็อาจจะมีตัว
อาจารย์ สัญญาณอย่างเงี้ยคะ
มีตัวประกอบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงที่สามารถทำให้มันต่อ
นิดนึง
Wi-Fi ได้
ไม่ได้ยุ่งยาก
เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
โอ
เอาจริงๆแล้วเพิ่มมูลค่าของผู้
้
ใช
มูลค่าเพิ่มเงินของเขากับผู้ประกอบการได้เลยนะ
่ ใช่หรือเนี่ย
ใช
เขาก็เอาไป
่
ค่ะปลั๊กอย่างเงี้ย
โปรโมทว่าโคมไฟของเขาเนี่ยเชื่อมต่อทางอินเทอร์เน็ตได้นู่นนี่นั่น
อ่าถูกต้องถูกต้องพี่
ค่ะ
อืม
ปอลองครีมพี่ปอ
โอ้จริง
อ่า
ได้ได้ไหมคะ
ครีม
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 IoT นะคะ
ครีม
ครีม IoT ทาคุณแบบว่าอะไรมีคนมา
ครีม คือนอนแล้วขี้เกียจก็เอากดเนอะเครื่องมาดืดดืดดืด
มีเครื่องมัน อุ้ยตายขนาดนั้น
โอ้
apply ครีมเข้าหน้า
เลยเหรอคะ
อ่
ดืดดืดดืด
สามีเดินเข้ามา
า
สบาย
ตกใจว่าผีหลอก ครีม
นั่นมันคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ
เราจะคิดว่าผีหลอกแต่จริงๆแล้วมันคือ
นั่นน่ะสิ
IoT
IoT
IoT นี่คือสิ่งของเขาคุยกับสิ่งของแล้วนะ
IoT อืมน่าสนใจมากเลยงั้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อจริงๆยังมีเรื่องราวที่เราสามารถคนไทยสามารถทำได้อีกมากไม่ใช่เฉพาะแค่อุปกรณ์เหล่านี้เท่านั้นยังมีสินค้าอื่นๆอีกเดี๋ยวให้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมามองรอบด้านกันค่ะ
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีกลับมาเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ โอที
โอที
Internet of Things นั่นคือสิ่ง
ติง
ค่ะ
ที่จะได้ยินมากขึ้นไป
ต่อไป
เรื่อยๆ อินเทอร์เน็ตคือทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ในความหมายนี้นะคะอาจารย์ดรพนิตาจาก
อืม
NECTEC
ค่ะ
ยังอยู่กับเราอาจารย์บอกเมื่อเมื่อสักครู่ยกตัวอย่างว่าเออตอนนี้สรรพสิ่งสามารถจะคุยกันเองได้
คุยกันเองได้
ด้วยการผ่านคลื่นก็คือใช้ระบบอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ
ผ่าน Wi-Fi จะเป็น
ค่ะ
สี่จี
จะเป็น Wi-Fi ก็ได้จะเป็นสามจีสี่
เป็นสามจี ก็ได
สาม
จี
้
จี สองจี
ก็ได้
สี่ จี ได้หมด
ได้หมด
สองจี เนี่ย
ใช่
สองจีนี่อาจารย์บอกได้นี่คะ
มันนี่มัน
สองจีก็ได้ค่ะ
สองจีนี่มันโบราณ
โบราณ
นานมากเลยนะคะ
แต่ <laughs> บางทีเราก็ได้กลับไปใช้ สอง จี ก็ได้
อ่า คือ
ลาวเขาห้าแล้วนะพี่ปอลาวเขา ห้าจี แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์บอกใช้ได้หมด
สี่จี
ได้หมด
เราเนี่ยก็เป็นบางขณะนะถึงจะ สี่จี ส่วนใหญ่จะ drop ลงมาสาม
อืม ก็นั่นน่ะสิก็ถึงบอกว่าใช้ประมาณ
หมด หมด หมดแพ็กเกจ
ใช้ประมาณสาม
หมด
จี อาจารย์บอกก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อ
อ่า
จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้เฉพาะอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเรือน
ค่ะ
ไม่ใช่ใช้แอร์ใช้ไข่ใช้
อืมอืม
ไอ้ที่อาจารย์
อะไรเท่านั้น
อืม
ให้ดูเมื่อกี้โคมไฟ
ถูกไหมคะอาจารย์เออ
อืมค่ะ
อะไร
จริงๆแล้วใช้นอกเหนือกว่านี้ให้เป็นแบบระบบธุรกิจขนาดใหญ่นี่ทำได้ไหมคะอาจารย์หรือภาค
อืม
อ๋อ
เกษตรเนี่ยทำได้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะได้เลยค่ะยกตัวอย่างนะคะเกษตรเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าเกษตรแม่นยำสูงเคยได้ยินไหมคะ
เออเป็นยังไง
เกษตรแม่นยำ
แม่นยำ
แบบ
สูง
สูง
pre- precision farming อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออยังไงคะ
ก็คือเหมือนกับว่าเกษตรที่เราเราต้องให้ความแม่นยำในการให้น้ำให้ปุ๋ย
อืม อ่าอ๋อ
อ๋
ควบคุมปริมาณน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ
อ
ควบคุมปริมาณปุ๋ยความชื้นแสงสว่างเพราะพืชแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความต้องการไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
ที่ผ่านมาเกษตรกรก็ใส่ไปใส่ปุ๋ยใส่น้ำกะกะไปแต่ว่า
อืม
เออ
ถ้าเกิดเราเอาเทคโนโลยีมาช่วยเรามีเซ็นเซอร์ดูว่า
อืม
เออ
ขณะเนี้ยดินเนี่ยมันแห้งมากหรือ
ชุ่มหรือ
มันแห้งไปไหม
ชุ่มไปแล้ว
อ่า
ต้องให้น้ำมากแค่ไหนให้น้ำแค่นี้พอละความชุ่มความชื้นพอแล้ว
เออ
อ่า
ปุ๋ยประมาณนี้พอแล้วเนี่ยค่ะเราก็ไม่สิ้นเปลืองไม่สิ้นเปลืองปุ๋ยไม่สิ้นเปลืองทรัพยากร
ค่ะ อ่า เราได้ผลิตผล
มี
และได้
ที่ด
ประโยชน์
ี
ใช่เหมาะกับความต้องการของพืชได้
อืม
อืม
ผลิตผลที่สูงขึ้น
ที่อาจารย์พูดมานี่ให้เกษตรกรไปคิดเองหรือว่ามีคนคิด
มีคนช่วยคิด
<laughs> ให้เราทำหรือว่ายังไงคะ
ก็ส่วนนี้ก็มีผู้ประกอบการที่ที่ทำเรียกว่า smart farm ค่ะก็เริ่มมีให้เห็นค่ะ
smart farm
อ๋อ
เขาเรียกว่า smart farm
อันนี้ดีนะ พี่ว่าทุ่นเวลาทุ่นแรงของเกษตรกรด้วยนะ คือ smart farm หมายความว่าเขาดูแลกันเอง
อ๋อ
อย่างอย่างที่เคยทำรายการสมรภูมิไอเดียอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นนักศึกษาเขาทำเขาก็ทำเป็นโรงเรือนปลูกเห็ดเลยนะ ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาจะสั่งสั่งผ่าน
อ่า
อืม
ทางเนี้ยสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
อ่าอ่า
เนี่ยค่ะ ให้มีการรดน้ำปล่อยน้ำเอง
ค่ะ
อืม
แล้วก็เช็คได้ว่าดินแห้งอย่างที่อาจารย์บอกเป๊ะเลย
ใช่
แล้วเกษตรกรมีเวลาไปทำอย่างอื่น
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งเฝ้าโรงเรือนรดน้ำเช้ากลาง
อ๋อ
ค่ะ
วันเย็น
โหนี่เป็นเจ้าของด้วยเป็นคนคุมเองคนเดียวได้เลย
ค่ะ
และ
นะ
ใช่ค่ะ
ผลผลิตออกมาได้มาตรฐานเป๊ะ
ใช่ค่ะ
อืมถึงเวลาก็กดก็มีเครื่องมาเก็บด้วย
เพราะว่าเขาถูกกำหนด ฮะยังยังไม่ถึงอัน
ยังไม่ถึง
อันอันนั้นน่าจะเป็นเกม <laughs>
มันเป็นไปได้ไหมอาจารย์
เป็นไปเป็นไปได้
เป็นเกมใน
เป็นไปได้อาจารย์บอกเป็นไปได้
ก็ต่างประเทศเขาก็ทำแบบนั้น
เห็นไหมทำแบบนั้นแล้วมีคนเก็บเลยใช่ไหมแบบ
อ๋อเขาเริ่มทำแบบนั้น อ๋อ
ค่ะมี
มีเครื่อง
มีเครื่องเก็บ
มีเครื่องมีหุ่นยนต์
หุ่นยนต์เก็บ
เก็บ
โอ้โหอันนั้นยิ่ง
ซึ่งมันเป็นไปได้
สุดยอดเลย
ค่ะ
เอ๊ะอาจารย์ถ้าเกิดเกษตรกรเขาสนใจแบบนี้แล้วจะไปหาข้อมูลอะไรที่ไหนได้บ้างคะอาจารย์คะ
อ่า ก็เริ่มต้นอาจจะติดต่อมาที่ทาง NECTEC ก็ได้นะคะ
เหมือนกัน
อ่า
ค่ะเราก็ช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำได้ค่ะ
อ๋อแบบมีมีเหมือนโนว์ฮาวอยู่ไหมคะ
โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ทาง NECTEC ก็มีมีหลายโครงการที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับ
อาจารย์
smart farm นะคะ
อ๋อก็ให้ความรู้แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ไปติดตั้ง
มีไปติดตั้งมีมีระบบโรงเรือนติดตั้งนะคะระบบ
อะไรได้เลย อ๋อ
ที่ทำกับฟาร์มโรงเรือนการเกษตรนะคะหรือ
อืม
ค่ะ
ว่าพวกแปลเขาเรียกว่าฟาร์มสัตว์น้ำเนี่ย
อ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะคือ
ืม
คือมันสามารถ apply กับเรื่องของฟาร์มสัตว์ฟาร์มสัตว์เลี้ยงก็ได้ค่ะเช่นเราเราต้องการจะดูอะไรนะให้
โอ้ดีจัง
เลี้ยง
อาหารสัตว์เลี้ยง
เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่
อ่าให้อาหารสัตว์เนี่ยค่ะแทนที่เราต้องจ้างคนไปให้อาหารเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์อัตโนมัติ
ค่ะ
IoT เนี่ยค่ะ
อ่
ถึงเวลาป
ให้
า
ล่อยอาหารมาปุ๊บ
อาหาร ค่ะหรือวัดความลักษณะของคุณภาพของน้ำเช่นเช่นถ้าเป็น
น้ำ อ่า
อืม
ฟาร์มสัตว์น้ำเนี่ยเราก็อาจจะวัดปริมาณออกซิเจนแล้วก็มีเครื่องตี
ค่ะ
อืม
น้ำอัตโนมัติอะไร
อ๋
อ๋อเหมือนเอา
อย่างนี้ก็เป็น
อ
กังหันหัดกังหันน้ำชัยพัฒนามาหมุนหมุนหมุน
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเนี้ยก็สามารถเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดลดค่าแรงในการจ้างคนไป
ประหยัดประหยัดแรงงานค่าจ้าง
โอ้
ใช่ค่ะ
แรงงานแรงงานก็ตกงาน <laughs> ไม่ใช่
ไม่มันหายากอยู่แล้ว
ประหยัด มันหายาก
ค่ะ
มันหายากอยู่แล้ว
อยู่แล้วตอนนี้ ถ้าประหยัดค่าจ้างแรงงานได้จะดีมาก
โอ้ถ้าได้หุ่นยนต์เป็นแม่บ้านจะดีมากเลย
ๆอันนี้อยากได้ส่วนตัว
หายากอยากอยากได้ส่วนตัวอีกว่าอยากได้ทุกบ้านแหละเนาะถ้าหุ่นยนต์เนาะมัน
ค่ะ
วันหนึ่งน่าจะได้ไหมคะอาจารย์น่าจะเป็นเกี่ยวเนื่องกับหุ่นยนต์แบบมันคล้ายๆแล้วนะคะเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์
หายาก
ใช่ใช่
ทำงานบ้านแล้วนะ
ก็ เราก็เห็นหุ่นยนต์อย่างเช่นเครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
อ่ามีขายอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
คะ
ใช่ที่มันดูด
ใช่ใช่ใช่เออ
เครื่องดูดฝุ่นดูด
เอง
เออใช้อยู่ใช้อยู่ที่บ้าน
เองใช่ค่ะอีกหน่อยถ้าเป็น IoT เนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงกับเช่นล็อกประตูบ้านประตู
อืม
อ่า
ล็อกประตูเราเนี่ยอาจจะเป็น IoT เช่นเวลาเราเราออกจากบ้านไปเราล็อกประตูล็อกประตูของบ้านเราเนี่ยก็อาจจะไปบอกหุ่นยนต์ให้มันเริ่มดูดฝุ่นไม่วัน
ค่ะ
อ๋อพอล็อกแกลกปุ๊บ
นี้ไม่มีใครอยู่ละ
แครก
ดูด
ดูด
อ่านี่
เลยอะไรอย่าง
เลย
ก็เป็นสิ่งของคุยกันอย่างหนึ่ง
นี้ อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้ค่ะ
ถือว่านี่คือสิ่งของคุยกันคุณพอพอหุ่นยนต์ได้ยินเสียงล็อกแกลกปุ๊บหุ่นยนต์อ่าแล้วฉันทำงานแล้วตึ้งตั้ง
อืม
โอ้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 
ตึ้งตั้งเออน่าสนใจเอ๊ะถ้าเกิดเป็นพวกโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หรือบริษัท
ค่ะ
อ๋อ
ห้างร้านทำได้ไหมคะ IoT เนี่ย
ได้ ใช่ค่ะอุตสาหกรรมหรือว่าโรงงานนะคะก็ก็ยิ่งได้ประโยชน์จาก IoT นะคะอย่างเช่นเราได้ยินคำ
อืม
อืม
ว่า Industry สี่จุดศูนย์
อ่า
อืมอืมอืม
อ่าเนี่ยค่ะก็
ค่ะสี่จุดศูนย์
อืมอืมอืม
คือการที่เครื่องจักรเนี่ยค่ะมันสามารถ สื่อสารคุย
อืม
บอกเราได้ว่าวันนี้มันผลิตชิ้นส่วนไปแล้วกี่ชิ้นอ่า
ค่ะ
โอ้โห
มีชิ้นส่วนที่เสียไหมเสียกี่ชิ้น
โอ้ คิวซี ได้เลย
โอ้โหสุดยอด
ใช่ค่ะหรือบางทีอ่าวันนี้เพิ่งจะไปชมโรงงานมาโรงงานหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
เขาก็ติดเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์เข้ากับ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องจักรสามารถรู้ได้ว่าวันนี้เครื่องจักรหยุดทำงานไปกี่นาที
อ๋อ โอ้
อ๋อเหรอ
อ่าใช่ไหมวันนี้มีเครื่องจักรมีปัญหาไหมมีปัญหากี่นาทีทำงานได้
อืม
โอ้โห
กี่นาที
โหนี่หลอก
อย่างนี้
โอ้
กันไม่ได้
ดี
นะคะ
เลยเนาะ
จังเลยใช่ใช่
ใช่ค่ะเพราะนั้น
อืม
เจ้าของโรงงานเนี่ยจะเห็นหมดยิ่งถ้ามีหลายโรงงานอีกเราไม่ต้องคอยเดินเข้าไปตรวจเองเรานั่งอยู่ในออฟฟิศเห็นหมดว่าวันนี้โรงงานนี้ผลิตได้เท่า
โอ้โห
เหมือนดูกล้องวงจรปิด
ไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช
ใช่
เลยนะแต่มัน
่
ใช่ค่ะ
คนละที่คนละทางกันอ๋อ
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
เออ
Industry สี่จุดศูนย์ ซึ่ง IoT ก็จะมีบทบาทสำคัญค่ะ
โอ้นี่
แต่มันจะไม่มีปัญหารวนอะไรตามมานะคะมันจะได้มาตรฐานแน่นอนใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
อ๋อเออแต่จริงๆนะสิ่งหนึ่งที่กลัวเรื่องเทคโนโลยีก็คือว่าเวลามัน
อ๋อ ค่ะ
เจ๊งนี่มันมันไปเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วมันกลับมันงงเริ่มต้นไม่ถูกมันเจ๊งอย่างนี้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือ เราก็จะไม่ค่อยเข้าใจในการแก้ไขแล้วก็ต้องปรึกษา
อ่าอ่า
NECTEC เหมือนเดิมถ้ามันมีปัญหาตรงนั้น
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อพวกโรงงานก็ปรึกษา
ค่ะค่ะ
NECTEC
ค่ะ
ฟาร์มก็ปรึกษา NECTEC
ได้ค่ะก็เข้ามาได้
ที่บ้านก็ปรึกษา NECTEC เอ่อมีบุคลากรมากไหมคะ NECTEC เนี่ย
ใช่ค่ะ อ๋อคือเราจะมีลักษณะของพวกชุดของเครื่องมือที่ให้ผู้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ประกอบการเอาไปใช้
อ่าอันนี้เขาขึ้นมานะคะหมายเลขโทรศัพท์
ได้ค่ะ
NECTEC นี่ไม่ใช่เบอร์อาจารย์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเบอร์กลางค่ะ
<laughs> เบอร์กลางแล้วก็เป็นเว็บไซต์
ค่ะ
เข้าไปดูรายละเอียด
เข้าไปได้ ต้องอาศัยบุคลากรเยอะนะคะถ้าเกิดว่าผู้คนอยากจะเข้าไปสอบถามเนี่ย
ค่ะ แล้วเนี่ยอย่างเกษตรกรหรือตาสีตาสาหรือแม่บ้านเนี่ยอยากจะเข้าไปศึกษาวิธีการ IoT ที่อาจารย์บอกมันยากไหมคะมันเข้าใจยากไหมอย่างคนอาจจะไม่ค่อยยังไม่เคยรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าจะไปเริ่มต้นศึกษายากไหมคะอาจารย์
อืม อืม
ก็ถ้าเป็นในแง่ของผู้บริโภคเองเนี่ยก็ ก็เป็นผู้ใช้นะคะก็อันนี้อาจจะ
อืม
IoT มันก็จะเข้ามาในชีวิตของเราโดยอัตโนมัติเหมือน
ถ้าเราใช้ถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือเป็นอินเทอร์เน็ตเป็นนิดหน่อย
ใช่
อืม
ก็ไม่น่าจะยากแล้ว
ใช่เราก็ใช้เป็นแล้วใช่ค่ะ
อืม
ปัญหาคือซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้แต่โทรเข้าโทรออก
เออเหมือนกันเลยงั้นไปกลับไปใช้รุ่นอาม่าไป
<laughs> รุ่นอะไรเออปุ่มอะไรเนี่ยใช้อะไรก็ไม่เป็นสักอย่างไม่รู้จะเสียตังค์ซื้อมาทำไม
ก็ศึกษาสักนิดหนึ่งอาจารย์บอกว่าไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าในช่วงแรกเราก็คิดว่าเราใช้แค่โทรเข้าโทรออกถัดมาตอนนี้ทุกคนก็แทบจะทุกคนมีไลน์
อ่า
อะไร
ถูกไหมคะ
จริงเล่น
ใช่
มีไลน์อีกหน่อยทุก
ไลน์
Facebook
คนก็อาจจะมีแอปที่ต้องเอาไว้เปิดไฟบ้านอันนี้ก็
อ่ะม
โอ้
มันก็เป็นีวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่มัน
เหมือนกันนะ
มีแอปเปิดแอร์
ค่อยๆมา
เอามีแอปเปิลมีใช่ไหม
มีแอปเปิดแอร์
โอ้ยตายแล้ว
แต่ยังไม่เคยใช้ <laughs> มีแอปนู้นแอปนี้เยอะแยะเลยยังไม่เคยใช้เลย
กลัว กลัวกดผิด กลัว กลัวกดผิดเหมือนกัน
กลัวมันเปิดแล้วมันไม่ปิดหรืออะไรอย่างนี้ไง
โอ้โอ้ยนี่เป็นความไฮเทคโนโลยีที่มันแบบว่าเริ่มขยับเข้ามากับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วแล้วนะ
มีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหมอาจารย์
ที่เราใช้ เออค่ะ
เวลาเจออะไรที่มันสมัยใหม่
อืม
มากๆเข้ามาขณะที่เราจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าเมืองไทยพร้อมไหมหญิงว่านะด้วยระบบพื้นฐานสาธารณูปโภคเราอะหญิงว่าก็ยังไม่เอื้อ
เอาสัญญาณนี่แหละ
<laughs> ถูกเริ่มต้นจากสัญญาณก่อนยังไม่ยังไม่ได้แบบทั่วถึงมากมีอะไรที่เราต้องต้องปรับตัวต้องเตรียมรับมือไหมคะ
อืม ในในในฐานะผู้บริโภคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าผู้บริโภคไม่ไม่ได้ต้องทำอะไรค่ะเพราะว่า
อืม
ของเหล่านี้มันจะมาโดยโดยธรรมชาติ
อื
ของมันคือเหมือนกับ
ค่ะ
ม
ว่าขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการมากกว่าเขาจะเขาจะผลิตสิ่งเหล่านี้ออกมาให้เราใช้ไหม
อ่า อ่า
ถ้าเขาผลิตออกมาเนี่ยในในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยก็คืออ่าโอเคเราต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีเนาะใช้ใช้ให้
อื ม
ไอ้นั่นแหละคือปัญหานะเท่าทันเนี่ยมันไม่ค่อยรู้
เป็นไม่ได้
คืออาจจะหมายถึงว่าผู้ประกอบการอาจจะเอื้อช่วยให้เราเข้าใจง่ายขึ้นโดยมีการ
<laughs> คือ อืม
เออ
สาธิตหรือว่ามีการอ่าเอกสารเหมือนเหมือนน้องหญิงใช้แอร์เงี้ยก็ต้องมี
อ่า
อธิบายให้ละเอียดหน่อยว่ามันใช้ยังไงแบบง่าย
ใช่ ใช่ คือเราอาจจะต้องมีความเข้าใจเช่นว่าต่อให้เราซื้อแอร์มาเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราลืมเปิดเน็ตที่บ้านเราไว้อย่างเงี้ย
ๆ
อ๋
มันก็ไม่มี
อืม
อกดเท่าไหร่ก็ไม่ได้เข้าไม่ได้สัก
ประโยชน์ถูกไหมคะ ใช่
มันจึงจำเป็น
ที
อะไรอย่างนี้
ต้องเข้าไปศึกษาเพื่อที่จะเปิดให้ได้ไง
เออใช่
อะไรประมาณ
ปัญหาของคนไทยคือเราไม่ค่อยอ่านคู่มือ
จริง
จริงไหม
ถูก
ได้อะไรมาช่างสอนเลยกดนี้กดนี้จบ
อืม เสร็จแล้วช่างกลับไปลืมพอเสียโทรตามช่าง
กลับไปแล้วคู่มืออยู่ไหนก็ไม่รู้ถูกต้องไม่รู้อะไรถึงเวลาช่างก็บอกเอาพี่พี่ก็กดปุ่มนี้พี่เปิดคู่มือสิครับพี่
น้องมาเหอะ
ค่ะค่ะ
<laughs> จะเป็นอย่างนี้
มาสะดวกกว่าปัญหาคือเราต้องศึกษา ต้องหาข้อมูล
ค่ะก็ ก็ในสิ่งที่เราจะใช้นะคะ
ค่ะ
อืมให้มากยิ่งขึ้นอาจารย์ว่ามันจะมีโอกาสเป็นภัยมืดไหมเหมือนกับพวกใช้พวก
อ๋อ อืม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 
โทรศัพท์แล้วก็โอนเงินอะไร
เออใช่
ธุรกรรมทางการเงินผ่านพวกนี้
อ๋อค่ะ
มีโอกาสจะเกิด
ก็มันก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของเช่นความปลอดภัยเช่น
อืม
อืม
ถ้ามันเป็นลักษณะของเราต้องมี password ที่
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เข้าถึงอุปกรณ์ของเราซึ่งเราก็ไม่ควรจะไปแชร์ให้คนอื่นใช้หรือว่าเรา
อ่าอ่า เออจริง
อืม
ไม่ไม่ควรจะเอาโทรศัพท์เราเนี่ยให้คนอื่นใช้เพราะว่าเราตอนนี้มันไม่ได้มีแค่โทรเข้าโทร
อืม
ค่ะค่ะ
ออกแล้วมันสามารถไปควบคุมของในบ้านเราได้เรื่องพฤ
อ่า
เออ
ติกรรมแบบนี้ค่ะเราก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันมันเป็นช่องทางเข้าไปถึงสิ่งต่างๆมากขึ้นอีก
อ่า ใช่ได้ทุกสิ่งอย่างหญิงรู้ละ
โอ้โอ้โอ้
NECTEC ต้องทำอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ที่ใส่โทรศัพท์ล็อกติดเอว
ค่ะ
ไม่ให้หาย จริงไหมพี่ปอเวลาเราวางนี่โทรศัพท์ยังหายไปไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ใครเอาโทรศัพท์อีกไปไหน มามา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
วางไว้ตรงนี้หายไปไหนแล้ว
อันนี้การลืม คุณก็ต้องไม่ถอดกางเกงไม่ถอดอะไรแล้วถ้าคุณติดเอวขนาดนั้นน่ะ
ใครเอาไปละ ฮะ ฮะ อ๋ออยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เห็นไหมลืม
เห็นไหม
วางไว้ข้างหลังเก้าอี้
ลืม อันนี้ยังต้องพึ่ง
ลืม
NECTEC อีกนะฮะ
ใช่ไหมต้องเอาไว้ติดตัวไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งเราจะได้
โอ้
ก็อาจจะมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งที่บอกตำแหน่งของโทรศัพท์
ไม่ลืม คิดได้ คิดได้
เหมือน
เห็นไหม
เลยอาจารย์
เซ็นเซอร์ติดลูกนะเซ็นเซอร์ติดโทรศัพท์
โอ้เห็นไหมอาจารย์สมแล้วอยู่ NECTEC
อ่าใส่ไว้ที่ข้อมือแล้วก็เป็นสัญญาณหาโทรศัพท์ต่อไป ชีวิตมันลำบากจริงๆเลยนะคะนี่แต่ว่านี่คือทำให้เห็นโลกสมัยใหม่
เออ นะคะ จริงค่ะมันให้เทคโนโลยีขึ้น
มาไม่ไม่นานแน่นอนมาแล้วนะคะสำหรับ IoT จะได้เรียนรู้ว่า
ค่ะ
Internet of Things มันคืออะไรวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับอาจารย์ดรพนิตา
อืม
พงษ์ไพบูลย์หัวหน้าทีมพัฒนา NETPIE ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ NECTEC ขอบพระคุณค่ะอาจารย์หมดเวลาพี่ปอและหญิงลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ